สอนปรับภาพ Dead by จากแบบนี้สู่แบบนี้ ภายใน1นาที ใช้ได้ทั้งค่ายเขียวและค่ายแดงจะเป็นยังไงไปดูกัน search ใน Google ว่า reshade จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บแรก กดดาวน์โหลด เลื่อนลงมานิดนึง กดดาวน์โหลด กด save ดับเบิลคลิกไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมา เลือกหา Dead by Daylight กด next กด next เลื่อนลงมาข้างล่างหนึ่ง หาคำว่า color กดติ๊กไปนะครับ อันนี้ กด next แล้วก็รอมันติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกด finish ได้เลย ไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้ description นะครับผม จากนั้นเข้ามาที่ Steam นะครับผม กดคุณสมบัติ แล้วก็ไฟล์ที่ติดตั้งแล้วนะครับผม กดไปที่เปิดหานะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับผม ขยายขึ้นมานิดนึงนะครับผม คลิกอันแรกนะครับผม อันแรกอีกทีหนึ่ง อันแรกอีกทีหนึ่ง เราจะเจอกับไฟล์โฟลเดอร์ของ reshade นะครับผม จากนั้นนะครับให้ลากไฟล์ที่โหลดแยกมานะครับ ลงไปในไฟล์ของ Dead by เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม Home ขึ้นมาเนาะ แล้วก็กดคำว่า skip ไปเลยนะครับผม จากนั้นกดตรงกลางตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ชื่อไฟล์แยกที่เราโหลดมา กด select ไปเลย แค่นี้แหละครับ Dead by ของคุณก็จะภาพสีสดสว่างแล้วนะครับผม